สวัสดีนะครับ เช้าเช้าวันนี้ฝนตกตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงจะยี่สิบแล้วละ มีเมฆตามเขาครับ เหมือนอยู่บ้านนอก ตอนนี้ก็บ้านนอกกันแหละ แต่มันอยู่ในเกาะครับ เมือง โทกุชิมะเกน ญี่ปุ่นครับ นี่ นี่ครับ เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนดาดฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนตามมุมแคบๆอะไรตามนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ เหมือนบ้านเราแหละครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ้านด้านบนก็เป็นป่าช้าครับ แต่ในรูเล็กๆตรงนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ แทบจะมองไม่เห็นแล้วล่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เช้าๆครับ ส่วนรถก็ไม่ค่อยมีครับ มันเป็นต่างจังหวัดครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ บริษัทที่ทำงานอยู่ด้าน ด้านนี้ ด้านนี้ครับ มองเห็นกันเปล่าไกลมาก ฝั่งนู้นมีแสงแดดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปทำงานกันแล้วนะครับ